สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แก้ทัช เอ็กซ์ เอส นะครับ แล้วผมจะมาอธิบายในการลักษณะการแก้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดู ในกรณีนะครับที่ที่จอ แตกหรือไม่แตกนะครับ แต่ทัชสกรีนไม่ได้นะครับ ทัชสกรีนไม่ได้ ถ้าเช็คแล้วนะครับ ชั้นทัชเสียเนี่ยมัน มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราจะแยกแต่อันนี้ผมแยกแล้วนะ เราแยกใช่ไหมครับ แยกให้มันเหลือเนื้อจอในนะครับ แยกชั้นกระจก แยกชั้นทัชออกมา แล้วมันก็จะเหลือเนื้อจอในแบบนี้ แล้วอันนี้คือทัชอันใหม่ที่เราต้องเปลี่ยนไป ต้องเปลี่ยนเข้าไปนะครับ แต่ก่อนเปลี่ยนเราต้อง test ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวดู เราต้อง test ก่อน ว่า มันใช้ได้ไม่ได้นะครับ ทัชก่อนที่จะใส่ลงไป ตัวนี้นะครับ อันนี้คือผม บัดกรีลงไปแล้วนะครับ รอทำการ test นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ test กัน อันนี้ยังไม่ประกบนะครับ ยังไม่ประกบ เราแค่ ต่อ connector มัน อ่ะ พอถ้าเรา test เสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอเค เป็นที่เรียบร้อยผ่านนะครับ ผมจะทำการลงกระจกนะครับ ก็คือลงกระจกอัด อัดเข้าไปเลย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าอัดเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง ส่วนขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการเก็บฝุ่นทำความสะอาดนะครับ ผมจะใช้ไฟสีเขียวตัวนี้นะ ในการมองฝุ่น ใช้ไฟตัวนี้มันจะเห็นฝุ่นค่อนข้างชัดนะครับ เก็บหมด ไม่ต้องห่วงว่า จะมีฝุ่นเล็ดลอดแน่นอนครับ มันเห็นแบบเห็นจนไม่รู้จะเห็นยังไงเลยครับ โอเคครับ อ่า โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะครับ หลังจากเราประกบเสร็จแล้วเราก็เอาเครื่อง เข้าเครื่องอัดตัวนี้ครับ ในการดูดอากาศออกนะ แล้วก็เดี๋ยวมาเข้าเครื่องนี้ ในการไล่ฟองอากาศที่เหลือนะครับ อันนี้เหลือค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็ผมจะใช้ระยะเวลาประมาณสัก สิบห้านาทีก็แล้วกัน โอเค โอเค อันนี้คือหลังจากที่ผมเอาเอาออกมาจากเครื่องไล่ฟองอากาศนะ มันก็จะได้มาประมาณเนียนๆประมาณนี้ เห็นไหมครับ ไม่มีฝุ่นไม่มีฟองอากาศเลย โอเค ขั้นตอนต่อไปผมก็ จะเอาบัตรกลับไปบัดกรีอีกรอบนะ ทัดตรงนี้ครับ พับกลับไปแล้วก็บัดกรีอีกรอบนึง แล้วก็ลงขา เดี๋ยวมาดูแบบสมบูรณ์กันว่าเป็นยังไง ขั้นตอนตัวนี้ก็เป็นส่วนในการอัดขาจอนะครับผม อ่านี่นะครับ หลังจาก <coughs> ที่เราอัดขาเสร็จ มันก็จะได้เป็นจอมาแบบนี้ ใหม่ๆหนึ่งบาน โอเคครับ